สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนที่อยู่ที่ไทยที่ต่างประเทศเนาะ วันนี้นะคะจ๋าก็มีแนวทางเอามาฝากสำหรับ เอฟ ซี เนาะที่ ถามถึงชุดโค้งสุดท้ายจัดห้าอันดับซึ่งในงวดนี้เนาะจ๋าก็ ทำข้อมูลนะคะลงให้ก่อนหวยออกสองวันเนาะวันนี้ยี่สิบเก้านะคะยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดเนาะสองก็วันที่หนึ่งนะคะก็ประมาณสองวัน จะทำลงให้เผื่อว่า เอฟ ซี จะไปหาซื้อลอตเตอรี่เนาะเพราะว่าวันนี้ก็ คนขายลอตเตอรี่เข้ามาบ้านสามเจ้าเลยก็ มันมันมีเลขที่น่าซื้อนะคะแต่ว่า ลอตเตอรี่อ่ะ ถ้าเป็นชุดนะคะมันมันเหลือแต่หวยชุดที่เราอยากได้อ่ะ อ่าสามใบสามร้อยหกสิบอย่างเงี้ย เออแล้วเราก็แบบโอ้ตั้งสามร้อยหกสิบใช่ไหมเราก็อยากได้แบบสัก สองสามใบอะไรอย่างเงี้ยสัก สองสาม ตัวเลขนะเอาไว้ลุ้นแต่ว่าขายยกชุดอะไม่แบ่งไม่อะไรนะคะเราขายยกชุดหมดเลยโอ้เราก็ซื้อไม่ไหวเนาะงบน้อยอย่างเงี้ยเราก็ซื้อไม่ไหวแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะถ้าใครหาซื้ออ่าตรงไหนได้นะคะหรือที่ไหนได้ก็ลองไปหาเสี่ยงโชคกันดูเนาะ ซึ่งในวันนี้นะคะถ้าจัดชุดสรุปโค้งสุดท้ายงวดนี้นะคะเอามาดูเลขโค้งสุดท้ายก่อนนะคะก็จะมีจัดห้าอันดับนะเลขที่จ๋าซื้อแล้วก็จะมีตัวเลขที่น่าลุ้นนะคะฝากไว้ให้ด้วย ชุดนี้นะคะจะเป็นโค้งสุดท้ายงวดวันที่หนึ่งกันยานะคะชุดสองตัวก็จะเป็นสี่เก้ากับสามห้า ถ้าเลขที่ฝากนะคะจะเป็นสามห้าสองกับหกสามห้าแล้วก็เจ็ดสี่เก้าซึ่งชุดสามตัวนะคะจะมีทั้งหมดสามชุดส่วนสองตัวนะคะจะมีสองชุดแต่ว่าถ้า เอฟ ซี นะคะจะตัดชุดสองตัวนะคะออกจากชุดสามตัวก็ลองตัดดูนะคะอย่างสี่เก้าอย่างนี้ ห้าสองงี้แล้วก็สามห้านะอันเนี้ยนะคะจะเป็นชุดโค้งสุดท้ายที่หลายท่านนะคะอยากให้จะจับตัวเลขดูนะคะก็ จับดูนะคะก็ติดไว้นิดนึงหรือว่าถ้าตรงใจ เอฟ ซี นะคะที่ ได้แนวทางมาอย่างเงี้ยก็ลองจัดดูแล้วกันนะคะ อันนี้โค้งสุดท้าย จะมีจะมีอยู่สี่แผ่นนะคะสำหรับในคลิปนี้เนาะถ้าเพื่อนๆชอบเนาะแนวทางไหนก็ลองดูแต่ว่าในแต่ละแผ่นน่ะจะจะ จับนะคะจะจะบอกว่าตัวไหนที่มันสวยที่น่าลุ้นนะอย่างตัวนี้จัดห้าอันดับเลขน่าซื้อห้าอันดับนะคะจะมีสองสามมีหนึ่งหก มีห้าหก สี่ห้าแล้วก็เก้าสามอันนี้จัดห้าอันดับนะคะแต่ติดไว้ด้วยนะคะ อ่าติดไว้หนึ่งตัวนะคะ ถ้าชอบ ก็กดไลค์ให้จ๋าด้วยนะคะก็อันนี้นะคะจัดห้าอันดับซึ่งจัดห้าอันดับเนี้ย เอฟ ซี ถามมาเยอะเหมือนกันเพราะว่าห้าอันดับนะจะเข้า ทุกงวดนะคะเกือบทุกงวดแหละนะคะ จ๋าจ๋าหยุดจัดห้าจัดชุดห้าอันดับกับโค้งสุดท้ายไปประมาณ โอ้ห้าหกงวดเลยนะคะห้าหกงวดแหละแล้วจ๋าก็เพิ่งมาจับได้สองสามงวดนี้แหละนะคะ จัดชุดห้าอันดับกับโค้งสุดท้าย อันนี้นะคะห้าอันดับห้าอันดับเนี้ยนะคะทั้งหมดห้าอันดับเนี้ยตัวไหนที่ชอบนะ ก็ชอบก็ไปลุ้นดูนะคะอ่าชุดนี้ที่ชอบ อันนี้ห้าอันดับชอบสองชุดนี้นะแต่ว่าโค้งสุดท้าย ถ้าโค้งสุดท้ายชอบตัวไหน ชอบตัวนี้นะคะ อันนี้ชุดสองตัวชอบตัวนี้ส่วนสามตัวนะคะ ชอบตัวนี้เขาบอกว่างวดนี้นะคะเก้าไหลยาวเลย อาจจะมาหรือเปล่าถ้าเก้าไหลยาวนะคะงวดนี้แล้วถ้าเก้ามาจะตัวไหนที่น่าลุ้นนะอันไหนเพื่อนๆก็ลุ้นดูนะคะจะเป็นเก้าบนเก้าล่างอย่างนี้เนาะ ส่วนเลขที่จ๋าซื้อ เอามาดูนะคะเลขที่จ๋าซื้อชุดสามตัวจะมีสี่หนึ่งศูนย์กับสามห้าสองอันนี้เลขที่จะซื้อถ้าอัดนะคะอ่ะอัดชุดนี้นะหนึ่งศูนย์เน้นสองสามฟันสามห้านะคะ อ่ะเพื่อนๆชอบก็จัดนะคะ บางท่านอาจจะใช้เวลาในการจดเนาะเพราะว่าอาจจะแคปไม่ได้นะคะหรือว่าแคป แคปบางบางโทรศัพท์บางรุ่นอะก็แคป หาตัวแคปยากอะเออเหมือนจ๋านะทีแรกซื้อโทรศัพท์มาเขาบอกว่าแคปแบบไหนวะแคปแบบไหนวะอยู่กันแหละนะคะนานนะกว่าจะศึกษานะคะกว่าจะศึกษาได้นานเหมือนกัน วิธีใช้โทรศัพท์แต่ก็ วางแผนไว้แล้วนะคะว่าปีหน้าเนาะอาจจะ ใช้เครื่องใหม่นะคะเพราะว่ามันกล้องเนี้ยจ๋าก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรถ้าสมมติว่าจ๋าตั้งกล้องอย่างนี้ใช่ไหมมองทางนี้อ่ะมันจะไปทางนี้นะก็เหมือนกับกลายเป็นว่าจ๋าไม่มองกล้องนะคะแต่ว่าไม่ใช่นะคะจ๋ามองนะแต่ว่าเหมือนกับ มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จ๋าก็ไม่พูดง่ายๆก็ว่าโง่แหละเรื่องนี้เนาะเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่มันกลับอ่ะเออ จ๋าก็อธิบายไม่ถูกเนาะเพราะว่าก็ไม่ได้ศึกษาอะไรเลยนะคะ อ่ะมาดูนะคะ สำหรับเลขที่น่าจะเป็นนะคะมาดูก่อนนะว่า ตอนนี้สี่เจ็ดสอง กับห้าเจ็ดสองอ่ะ บอกเลยนะคะว่าสี่เจ็ดสองนี่ดังแล้วก็อั้นไปแล้วนะคะแต่ชุดสองตัว ชุดสองตัวเจ็ดสองเนี้ย ไม่รับนะคะแล้วก็ไม่มีอั้นนะคะล้านเปอร์เซ็นต์ก็คือเจ็ดสองแต่ว่า ความน่าจะเป็นนะในงวดนี้มันอ่ามันเป็นเลขที่ สัญจรนะคะที่นครนายกใช่ไหม อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนดังนั้นนะคะสูตรไหนเจ้าไหนที่บอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์แม่นคักๆอะไรเงี้ย ก็ให้เขาเรียกว่าอะไรนะระวังไว้นิดนึงก่อนนะคะเพราะว่าอ่ะอย่างสี่เจ็ดสองกับห้าเจ็ดสองเนี่ยตอนนี้ดังมากแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจว่าจะออกใช่ไหมในหลายๆแอดหลายๆที่หลายๆสำนักแต่มันไม่น่าจะออกนะสำหรับงวดนี้เลขที่น่าจะเป็นไปได้ก็คืออาจจะเป็นเลขที่สลับกันนั่นก็คือสี่ห้าสอง กับสี่ห้าเจ็ดอันนี้นะคะจะเป็นเลขที่คิดว่า นะคิดว่ามันน่าจะเป็นนะคะความคิดว่าน่าจะเป็นดังนั้นนะคะ เอฟ ซี ก็ดูไว้ติดไว้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะเพราะว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนสำหรับตัวเลขนะคะเดี๋ยวยังไงวันนี้จ๋าก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเลยที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็อย่าลืมนะคะ อาร์ เอฟ ซี คอมเมนต์มา คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนะ บอกว่าอยากทานมะขามแช่อิ่มนะคะอ่ะก็เดี๋ยวจ๋าจะลง รูปนะคะแล้วก็เดี๋ยวจ๋าจะทำโปรนะคะทำอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวทำเสร็จเรียบร้อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวจ๋าจะแจ้งนะเพราะว่ามันเหลือเวลาอีกไม่นานนะคะไม่ถึงสองเดือนด้วยซ้ำที่จะได้ทำแล้วก็ได้เริ่มจัดส่งให้ เอฟ ซี อ่าสำหรับเอาไปขายหรือว่าเอาไปไว้ทานนะคะซึ่งมะขามแช่อิ่มนะปีนี้ ก็ อีกไม่ถึงสองเดือนนะเดือนปลายๆเดือนกว่าๆเองเดี๋ยวยังไงเพื่อนๆนะคะที่ต้องการสั่งหรือว่าอยากอ่าเอาไว้ทานไว้ขายอย่างเงี้ยนะคะก็ให้เข้าไป ติดตามได้ที่เพจของจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์แฟนเพจเนาะติดตามไว้แล้วก็ทักแชทเข้ามานะคะถ้ามะขามได้ลงแช่ปุ๊บอะไรเงี้ย จ๋าจะแจ้งอีกรอบนะคะแต่ว่าจ๋าก็จะแจ้งโปรราคาอะไรก่อนแล้วก็ถ้ามะขามได้ลงแช่อะไรเงี้ยก็จะขอเปิดรับออเดอร์นะคะเปิดรับออเดอร์เพราะว่าจ๋าจะทำตามจำนวนออเดอร์แล้วก็จัดส่งตามจำนวนออเดอร์เท่านั้นเนาะไม่ทำเยอะนะคะไม่ทำแบบว่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะค้างอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่าตามออเดอร์เลยแล้วก็ระยะเวลาในการแช่ห้าวันอะไรเงี้ยจ๋าก็จะจัดทำอย่างนั้นเลยนะคะสุดท้ายนี้ขอให้เฮงในงวดวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะคะสวัสดีค่ะ